งานนี้ต้องร้องว้าวเลยละค่ะหล่อเหมือนคุณลุงเลย นักแสดงนักร้องรุ่นใหญ่อย่างคุณก้อง สหรัถสังคปรีชา ไม่ว่าเขาจะโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานกี่ปี แต่ออร่าพระเอกและความหล่อของเขาไม่เคยลดน้อยลงแม้แต่น้อยเดียวละค่ะ นอกจากเราจะติดตามความสามารถของหนุ่มก้องจากจอแก้วแล้ว ยังติดตามความเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมได้อีกด้วย ล่าสุดนี้ก้องออกมาโพสต์ภาพค่ะ เป็นภาพที่ถ่ายคู่กับเด็กน้อยที่หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยล่ะค่ะ โดยระบุผ่านแคปชั่นว่าไม่มีอะไรมาก เห่อหลาน ลูกน้องชาย ชื่อว่าไลฟ์ณวาระสังคปรีชาทำเอาโลกออนไลน์ฮือฮาอย่างหนักต่างเข้ามาชมว่าออร่าความหล่อพุ่งมาตั้งแต่เด็กๆ เหมือนคุณลุงยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ จะหล่อขนาดไหนลองมาชมพาไปพร้อมๆกันเลยค่ะ